สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้เวลากินอีกแล้วนะคะเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้ได้เมนูแถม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 นี่พี่น้อง พี่น้อง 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 ก้อยปลาแซลมอน พี่น้องจ๋าดู หู ก้อยมะนาว ปลาแซลมอน พี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียว แกล้มผักสดแซ่บๆนะคะ หอม หอมแขกหวานหวานพี่น้องจ๋า นี่ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะคะเด้อ ได้ผักเรดิช แล้วก็มะระ ผักชี ผักแตงนะคะ พี่น้องนี่ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวตก มาพี่น้องจ๋า ได้เวลากินเวลาแซ่บของเราแล้วนะคะ มาแซ่บๆนำกัน เดี๋ยวกินน้ำก่อน <laughs> โอ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆ อุ่นใหม่ๆเลย มาค่ะทุกคน ก้อยปลาแซลมอน คำแรก แรกหมาน นี่ มา มาละ แซ่บ หวานจั่วๆ เนื้อปลาหวานจั่วๆเนาะ ได้นิดหน่อย น่ารัก หิวแฮงพี่น้อง ไปซื้อของมา ผักชีก็งามงามพี่น้อง แดงเหมือนเสือ ตก แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า หิวหลาย เปิดเขาไว้เขาสิแห้ง ปิดข้าวก่อนพี่น้องข้าวแห้ง ไปหาไอ้ชะอมก็ไม่มีพี่น้องชะอม ไม่ได้เข้าไปในเมือง ไปร้านไก่แถวบ้านเลยขับรถไปแป๊บหนึ่ง ชะอมไม่มีมีแต่สะเดาก็เลยไม่เอา <laughs> ฟินเวอร์ ยั่วๆ มาละ ว้าว ชิ้นสุดท้าย พี่น้อง อิ่มแล้ว มีแรงแล้วพี่น้อง หิวหลายพี่น้องเอ้ย ซัดเอา ซัดเอา ซัดเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเค พี่น้องจ๋า อิ่มแล้วก็จะขอตัวแล้วเด้อค่ะเด้อ พี่น้องดูสดสด อันนี้เขาขายเป็นมัดเนาะจ้ะเนาะ เลดิสกำ เป็นกำ อันใหญ่ก็มี อันใหญ่ไม่แซ่บ ดูใบเขาสดๆ ค่ะทุกคนจ๋า นิ้งก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย